ผมนายเอกรัตน์ กรัดกระยาง สปตหนึ่งทับสอง รหัสศูนย์สองเจ็ด วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับพันไม้ป่าหายากครับ เป็น แล้วก็พบกับต้นแรกนะครับ เป็นต้นชุมแสงนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางใหญ่ มีความสูง ห้าถึงสิบ เมตรนะครับ แตกกิ่งก้านสาขาได้มากมาย เป็นไม้มีดอกสีเหลืองนะครับ ไม้ดอก สามารถไปตกแต่งสวนได้ แล้วก็มาพบกับต้นที่สองนะครับ เป็นต้นโพ ต้นนี้มีความสวยงามนะครับ สามารถไปตั้งเป็นไม้ประธาน ไม่ว่าจะเป็นที่วัดหรือว่าที่หน้าบ้านก็ได้ครับ ดูเป็นราศี แล้วก็พบกับชุดที่สามเลยครับ เป็นต้นเสม็ดแดงครับ เป็นไม้ป่าหายากจากป่าดิบแล้งครับ ที่ลำต้นจะเป็นคล้ายๆเกล็ดแล้วก็มีเนื้อเป็นสีแดงนะครับ ออกว่าเป็นเนื้อไม้อ่อน แล้วก็ใบก็เป็นออกเป็นทรงพุ่มกลมๆเมื่อแตกเต็มแล้ว ตั้งไว้เป็นร่มได้เลยครับ เอายัง แล้วก็มาพบกับต้นปรีดียาธรนะครับ หรือว่าต้นตะเบครับ เป็นต้นไม้ที่มีดอกสีเหลืองครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นต้นตะเบหมดเลยครับ เอายัง แล้ววันนี้ก็กลับปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจอยากจะติดต่อซื้อไม้ร้านสวนไม้ประธาน ก็มีเบอร์ติดต่อได้เลยครับ ศูนย์เก้าห้า ห้าหกห้า สามเก้าเก้าเจ็ด ครับ หรือว่ามาหน้าร้านได้เลยครับ ร้านอยู่ตรงทวดพันครับ